สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มทีมนะครับ เอาเร่งมือหน่อยหัวหน้าโจ้ย ฝนจะมาแล้ว ดูดิ มืดครึ้มมาเลยฮะ หน้างานอ่ะของหัวหน้าโจ้ยฝนตกกันนะฮะ บรรดาหกล้อก็จอดกันแล้วครับ ไม่กล้ามาไม่กล้าใส่ดินไปครับเพราะว่าที่เทฝนเริ่มตกแล้ว อ่ะมาดูดิแต่ที่บ่อนี่ยังไม่ตกนะ เดี๋ยวเรามาดูดิว่าหัวหน้าโจ้ยทำอะไร หลังจากหกล้อขอจอดก่อนเพราะว่าที่เทฝนตก โอ้มาดึง slope ให้เขาด้านนี้เพื่อว่าจะเอาดินเหวี่ยงไว้ทำเป็นคอกงัวครับ บ่อลูกนี้ก็อยู่ไม่ไกลครับ ติดกันเลยกับบ่อต้นตาลคู่จำได้ไหมครับนี่ เมื่อวานที่บุญรอดมานี่ กำลังจะ เก็บก้นบ่อแต่ง slope ไปเขาวันนี้มาขุดตรงนี้ให้เขาอีกบ่อหนึ่งบ่อไม่ใหญ่ครับเล็กๆเท่ากัน นี่ ไม่รู้จะขยายไปถึงไหน อ่ะลมเริ่มแรงแล้วครับ ดูดิสายฝน มาแล้ว แต่ยังดีนะ ที่มันมีกระท่อมให้ผมพักอยู่ใกล้ๆฮะ อ่ะช่วงนี้ก็ ดึง slope ไปก่อนในเมื่อตักดินไม่ได้ที่เทฝนตกครับ ดินไหลลงมาหมดแล้วครับไหลหมดมาแล้ว โอ้ กองผมนี่ขยื่นเลยนะ เพราะอะไรลมมันแรงครับนี่ ดูต้นไม้ดิ ต้นยูคาเลยฮะว่าลมมันแรงขนาดไหน เสียงฟ้าก็ร้องแล้ว โอ้ ฟ้าแลบครับฟ้าแลบ ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บๆครับโอ้โห น่ากลัวซะเหลือเกิน ดีนะผมเปิดโหมดการบินไว้ ใกล้เข้ามาทุกขณะทุกขณะเลยนะ ฝน ส่งสัญญาณ บอกว่าฝนจะมาแล้ว ดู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 ท้าทายท้าทาย <laughs> ท้าทายควักมือเลย ผมบอกว่าหัวหน้าโจ้ยดูดิบนฟ้าน่ะแน่มีการท้าทายควักมา เดี๋ยวเหอะ น้ำท่วมมาจะรู้สึก ตกมาแรงไม่ได้จอดยาวเลยนะ อ๋อนี่ใส่ดินไว้คอกงัว นี่ น้ำมันขังครับเวลาฝนตกมาก็เลยใส่ดินคอกงัวสักหน่อยหนึ่ง หกล้อก็จอดอยู่ ใกล้ๆกับเทรลเลอร์นะฮะนี่เทรลเลอร์จอดอยู่นั่นแหละนู่น จอดตรงที่ว่าไม่อันตรายครับเผื่อฝนตกมาปั๊บก็จะได้วิ่งออกได้ทัน อ๋อ เอาฝุ่นออกก่อนครับฝุ่นออก คนอีสานเขาเรียก มูลงัวหรือว่าขี้งัวว่าฝุ่นครับ ภาษากลางก็เรียกว่าขี้งัวนี่แหละฮะแต่ภาษาอีสานเรียกฝุ่น เมื่อก่อนผมมาอยู่ใหม่ๆผมก็ว่าอะไรคือฝุ่น ฝุ่นก็นึกว่า พวกดินอะไรเป็นฝุ่นนี่ฮะ มีประโยชน์นะครับ เนี่ยกระสอบถุงปุ๋ยเล็กๆ50 บาท บางทีก็ขายเกือบจะเป็นร้อยนะ ถ้าปุ๋ยดีๆอ่ะ ดูเก็บให้เขานี่ รักษาผลประโยชน์ให้กับเจ้าของเขาไม่เอาดิน ถมทับนะ นี่กองไว้เอาไปใส่ปุ๋ยใส่ต้นไม้ อ่ะ ในเมื่อเอาขี้งัวกองไว้แล้ว ทีนี้ก็จะเอาดินใส่แล้วฮะ บ่อลูกนี้ใหญ่ไหม บ่อลูกนี้ใหญ่ไหมขุดใหญ่ไหม ยาวถึงไหนล่ะ ถึงขนาดนั่นนะ อ๋อนี่วันเดียวนะขุดได้ต้องเยอะนะ โอ้โหวันเดียวเกือบจะเสร็จ
วันหนึ่งแล้วเนี่ย
เพิ่งลงงานเมื่อเช้านี่เองครับดูดิ ขุดจะเสร็จอยู่แล้ววันนี้หกล้อมากันพร้อมหน้าพร้อมตาครับ ก็เลยทำให้งานออกเร็ว
ปลาเลี้ยงวัว
มีบ่อปลาแล้วมีงัวแล้ว นี่แหละ เห็นไหมผม พูดตลอดว่าเวลา จะแต่งบ่อน่ะ เจ้าแคทน่ะปีกมันไม่กว้างมันพวกกุมาสุโกเบฮะปีกมันจะตรงๆ เวลาแต่งสระเนี่ยให้มันก็จะแต่งยากหัวหน้าโจ้ยก็ใช้วิธีนี้เลยฮะ เดินเก็บรอบบ่ออีกครั้งหนึ่งตอนแรกก็ ตักดินไปก่อน ดักดินไปก่อนครับ พอ หมดจากตักดินก็มานี่แหละมาดึง slope มาแต่งบ่อให้เขา นี่ตัดผมมาใหม่เลยนะตั้งแต่ไปเที่ยวกับเมียมานี่ตัดผมใหม่เลย นี่ดูหน้าโจ้ก่อน เมื่อกี้ผมก็เพิ่งมาจากช่างเขียวนะครับ มาจากเจ้าเขียวมรกตอยู่ใกล้ๆกันนี่ที่ผมว่าอยู่ในป่ายางเนี่ยออกจากป่ายางไปก็เจอเจ้าเขียวมรกตอยู่ฝั่งนู้นแหละฮะ ใกล้ๆฮะขี่มาแป๊บเดียว เดินมาก็ยังถึงเลย แต่ถนนมันไม่มีเข้ามาแค่นั้นเอง อาศัยว่าเดินมาครับหรือขี่มอไซค์มาได้ ดึง slope แล้ว นี่จะออกตรงไหนอ่ะตรงนี้ก็ติดคอกงัวโอ้ออกทางนู้น ทางนู้นยังกว้างอยู่ นึกว่าไม่มีทางออกได้พังคอกงัวออกแน่แหละ <laughs> เจ้า ปีศาจไขลานเรา ผมก็มองลืมมองไปว่าทางด้านนั้นกว้างอยู่ ทางด้านนี้มันแคบเนี่ยมาไม่ได้หรอกติดคอกงัว ออกไม่ได้ก็ไม่เป็นปัญหาหรอกเดี๋ยวหน้าโจยพังหมดแหละรั้วงัวคอกงัวอะไรเงี้ย <laughs> อ่ะ ถึงฝนจะตก รถหกล้อยังวิ่งไม่ได้แต่หัวหน้าโจ้ยก็อาศัยเวลาว่างดึง slope ครับ เดี๋ยวถ้าได้ข่าวจากเจ๊พึ่งว่าหน้างานฝนหยุดตก ผมก็คิดว่าจะคงทำการวิ่งกันต่อแหละเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่เย็นนะแค่บ่าย 2 โมงเอง ยังมีเวลาอีกเยอะ และดินแบบนี้ไปเทก็ได้สบายๆอยู่แล้ว รถไถก็ดันได้ดินแห้งดีด้วย เดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มทีม สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ